สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี แฟนหวยหุ้นดาวโจนส์ทุกท่าน คลิปนี้แอดก็จะมาลงแนวทาง หวยหุ้นดาวโจนส์ เสาร์วันที่สิบสี่ตุลาคมพี่น้อง เช้าวันที่สิบสี่ตุลาคม ก็ลงไว้เป็นแนวทางพี่น้องถูกอกถูกใจ ก็กดติดตามช่องนี้ไว้ เมื่อเวลาเอ็ดลงคลิปใหม่ๆเฮาก็สิบ่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารตัวเลข สำหรับหวยหุ้นดาวโจนส์ สายวิ่งสายรูด อ่ากระเด้งมาได้สามคืนซ้อนพี่น้อง สามมือซ้อนสำหรับหวยหุ้นดาวโจนส์สายรูด อ่าเด้ง แต่ว่าเจาะ กะยังบ่ผ่านพี่น้องเจาะบ่ผ่านเจาะบ่แตก เฮาก็รูดไว้ รูดไว้เอาทุนพี่น้องรูดกันทุน ส่วนตัวเจาะถ้าผ่านก็ถือว่าเป็นกำไร สำหรับผลหวยหุ้นดาวโจนส์ อ่าวันที่ เสาร์วันที่สิบสามตุลาคม ผลก็ออกศูนย์แปดห้า ข้างล่างอ่ะสามสี่ อ่าแอด แอดลงคลิป ให้ก็มีสายวิ่งสายรูดไอเด่นสี่กับสาม สามกับสี่ ก็มาน้ำกันพี่น้องมาสามสี่สี่สามข้างล่าง อ่าส่วนชุดเจาะ ชุดเจาะบ่ผ่านพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัย อ่าสายวิ่งสายรูดอ่ากระเด้งพี่น้องเด้ง แล้วก็เมื่อวัน ก่อน วันที่สิบสอง สิบสอง ตุลาคม อืมเจาะก็บ่ผ่านอีกพี่น้องเจาะบ่ผ่านแต่ว่าสายวิ่งสายรูดก็เด้ง เก้าพี่น้องถ้าวิ่งเออ ก็ยังได้อยู่พี่น้องได้เก้าอ่าแอด เด่นเก้าเน้นเก้าเน้นเก้าก็มาเก้าหนึ่งเก้าพี่น้องเก้าหนึ่งเก้าแล้วก็สามหนึ่ง อืมสายรูด ยังบ่พลาดพี่น้อง ยังเดิน แล้วก็ถอยไปอีกมือหนึ่งก็คือวันที่ สิบเอ็ดตุลาคม วันที่สิบเอ็ดตุลาคม สิบเอ็ดตุลาคม อ่าสายวิ่งสายรูดแอดก็ให้ สายวิ่งสายรูดให้หนึ่งกับสอง อ่า ผลก็ออกสองแปดแปด กับวิ่งก็ยังได้พี่น้องข้างล่างเก้าหนึ่ง อ่ารูด ก็ยังได้เด้งสายวิ่งสายรูดเด้งพี่น้อง อ่าสำหรับ หวยหุ้นดาวโจนส์ อ่าสายวิ่งสายรูดสามมือซ้อนพี่น้อง เฮากะ รูดไว้รูดเอาทุนพี่น้องนิ่น นิ่นรูดรูดเอาทุน สำหรับคลิปนี้ อ่าแอดก็จะมาลงแนวทางให้ หวยหุ้นดาวโจนส์ของวันที่ สิบสี่ตุลาคมพี่น้องเสาร์วันที่สิบสี่ตุลาคม อืมก็ลงไว้เป็นแนวทางถ้าชอบก็จังตาม ถ้าบ่ชอบก็ผ่าน อ่าจุดเจาะสองตัวบนล่างก็จะมีสามแปด สามเก้า สามเจ็ด สามศูนย์ สายวิ่งสายรูดกระเด็นสามรองสี่พี่น้อง เด่นสามรองสี่ ถ้าบ่ชอบตัวเด่นสามกเอาตัวรองไปจับเอาสี่ไปจับพี่น้อง ก็จะได้สี่แปด สี่เก้า สี่เจ็ด สี่ศูนย์ อืมก็ประมาณนี้พี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งถ้าชอบ ถูกอกถูกใจก็ตามพี่น้อง ถ้าชอบก็ตามถ้าบ่ชอบก็ผ่าน ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางก็โชคมันๆทุกคนครับ